อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังถูกสะสม ท่ามกลางความว่างเปล่าสงบนิ่ง ความสมดุลสามารถตอบสนองทุกการเปลี่ยนแปลง เนื้อหา แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น หมายความว่า ฟ้าดินให้กำเนิดสรรพสิ่ง ด้วยความไม่เห็นแก่ตัว ถึงแม้สรรพสิ่งถือกำเนิดมาจากความว่างเปล่า แต่มิได้หมายความว่าไม่มีอะไรในความว่างเปล่านั้น ตรงกันข้าม ในความว่างเปล่า กลับบรรจุทุกความเป็นไปได้ สรรพสิ่งจึงดำรงอยู่ตามบุญวาสนาของตน ผลลัพธ์ของความหลากหลายตระการตา จึงประจักษ์สู่สายตา กลายเป็นสิ่งที่มีรูปลักษณ์หน้าตาที่จับต้องได้ นี่คือพลังเต้าที่แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น ถึงแม้ดูเหมือนว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น แต่กลับสามารถเสกสร้างทุกความเป็นไปได้ อย่างคึกคักมีชีวิตชีวา เหมือนด้ามจับไม้ไผ่สองซี่ ถึงแม้ดูกลวง แต่มีบทบาทสำคัญ ภายในบ้านถึงแม้ดูเหมือนว่างเปล่า แต่สามารถบรรจุเครื่องใช้ไม้สอย เต้าเต๋อจิงบทที่สี่กล่าวว่า เต้าดูเหมือนเวิ้งว้างว่างเปล่า แต่มีบทบาทมิเคยสิ้นสุด ในความเวิ้งว้างว่างเปล่า ได้เกิดการเคลื่อนไหวของหยินและหยาง ก่อกำเนิดชีวิตที่หลากหลายตระการตา แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น คือพลังที่สะสมในความว่างเปล่า คือสภาวะอูเหวยที่แข็งแกร่ง และยืดหยุ่น อันที่จริง คือความอ่อนโยนที่พิชิตความแข็งแกร่ง เหตุที่ฟ้าดินยั่งยืนยาวนานได้ เพราะในความสงบนิ่ง แฝงเร้นด้วยความเคลื่อนไหว และในความเคลื่อนไหว แฝงเร้นด้วยความสงบนิ่ง เป็นพลัง ที่สลับสับเปลี่ยนโดยธรรมชาติ เหมือนร่างกายที่ต้องการบำรุงซ่อมแซม ในยามพักผ่อน จึงสามารถเก็บออมพลังงานได้ เหมือนความคิด ก็จะต้องถูกกลั่นกรองในยามสงบ จึงสามารถสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆได้ ชีวิตจะสามารถเก็บออมพลังงานได้ ในท่ามกลางความสงบ จึงสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตใหม่ได้ แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น เป็นพลังที่ก่อเกิดระหว่าง พลังไร้รูป และมีรูป ความกลวงว่างเปล่า คือพลังความอ่อนโยน แต่ไม่ใช่ความอ่อนแอ ความอ่อนโยนคือพลังที่ใช้ความอ่อนน้อมเพื่อรุดไปข้างหน้า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ที่แข็งแกร่งแต่ยืดหยุ่น และพลิกแพลง ดังนั้นพลังของกลวงว่างเปล่า มีความอ่อนโยนเหมือนน้ำ แต่ในนั้นแฝงเร้นด้วยความแข็งแกร่ง ที่กัดเซาะหินได้ เหมือนธารน้ำที่ไหลทะลุทะลวงผืนดิน กลายเป็นร่องน้ำ และสะสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นแม่น้ำ ไหลสู่มหาสมุทร หากสามารถปฏิบัติ แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น ประเด็นอยู่ที่การชำระล้างจิตตน ก่อนอื่น ต้องไม่เอาชีวิตตนไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ในชีวิตมีเพียงตนเองเท่านั้นที่ต้องใส่ใจ เมื่อเผชิญกับปัญหา สำรวจตนเอง ยิ่งสำรวจก็ยิ่งใสสะอาดและอิสระเสรี ชีวิตยิ่งโลภก็ยิ่งทุกข์ มิสู้ใช้ชีวิตอย่างสมถะ เสื้อผ้าอาภรณ์ยิ่งน้อยชิ้น ความผาสุกก็ยิ่งมากขึ้น อาหารอันโอชะน้อยลง อายุก็ยิ่งยาวขึ้น ดังนั้นลดกิเลสจึงเพิ่มปัญญา และบุญวาสนา ตามด้วยการไม่ยึดติด หากยึดติดในหนึ่งแวบของความคิด หนึ่งแวบนั้นจะจองจำเราชั่วชีวิต ปล่อยวางผลได้ผลเสีย จึงอิสระตลอดกาล ตามด้วยการยืนหยัดไม่ย่อท้อ เชื่อพลังภายในของตน เผชิญกับข้อบกพร่องของตนอย่างกล้าหาญ เรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น วางจิตให้มั่นคง ทำหน้าที่ของตนให้ดี เวลาจะเป็นผู้ยืนยันผลลัพธ์เอง แม้ดูกลวงว่างเปล่า แต่มีบทบาทที่ไม่เคยสูญสิ้น เมื่อรู้แจ้งถึงความลี้ลับมหัศจรรย์นี้ เราจึงจะปฏิบัติตนเหมือนดั่งฟ้าดิน สามารถเก็บออมพลัง ท่ามกลางความสงบนิ่งได้ ท่ามกลางความสมดุล จึงสามารถตอบสนองทุกการเปลี่ยนแปลง เมื่อใช้ความสงบนิ่ง เผชิญกับชีวิต จะสามารถประยุกต์ใช้พลังที่ดูเหมือนเวิ้งว้างว่างเปล่า ท่ามกลางฟ้าดิน ไปตามหาพลัง และทิศทางของชีวิต กลับคืนมา อรุณสวัสดิ์ ผู้บรรลุนิติภาวะ ไม่ใส่ใจอดีต ผู้มีปัญญา ไม่สงสัยปัจจุบัน ผู้มีฐานจิตกว้างใหญ่ ไม่พะว้าพะวง อนาคต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด